สุ คุณอยู่หรือเปล่าสุ สุ
ลุง ลุงกลับมาแล้วเหรอจ๊ะ สุออกไปซื้อกับข้าวมาน่ะเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันนะ
ฉันขอเตือนแก ว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปพูดกับใคร ไม่งั้น ฉันจะแจ้งตำรวจแกข่มขืนฉัน
เอาสิ ผมจะได้แฉให้มันรู้ไปเลย ว่าใครกันแน่ที่มันยั่วใครก่อน แล้วก็ตามไปนอนด้วยถึงบ้าน แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าคุณ ปิดปากของคุณ
นี่มันอะไรกันนะสุ
ให้สนิทไว้เนี่ย ผมก็จะปิดปากของผมให้สนิทเหมือนกัน เพราะว่าเป้าหมายของผมเนี่ย
ผมถามว่านี่มันอะไรกัน
มีราคากว่าผู้หญิงอย่างคุณเยอะ
คือ คือ มันเป็นคลิปของนนท์น่ะ
ใครเป็นคนถ่ายไว้
สุเป็นคนถ่ายไว้เอง สุเห็นเขาสองคนแอบคุยกัน สุก็เลยถ่ายเอาไว้ สุไม่รู้จะบอกเรื่องนี้กับลุงยังไงอ่ะ สุก็เลยเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ ลุงอย่าโกรธสุเลยนะ
สุถ่ายไว้ทำไม
ก็ ก็ก็สุแอบเห็นน่ะ
แล้วทำไมต้องถ่ายไว้ด้วย ทำไมไม่เข้าไปขัดจังหวะเขาสองคน นนท์เป็นเพื่อนสุนะ สุก็เห็นอยู่ว่านนท์เขาโดนข่มขู่อยู่อะ
ลุง นี่สุเป็นคนผิดเหรอ ทำไมไม่ใช่นนท์น่ะ นนท์เขานอกใจลุงไปหาคนอื่นนะ
แต่ถ้านนท์เป็นคนบอกผมเองผมก็จะไม่โกรธ คนที่ผมควรจะโกรธ คือเพื่อนที่หักหลังเพื่อนได้ลงคอ
นี่ลุงหมายถึงสุเหรอ
ใช่ ผมเคยคิดนะ ว่าเราสามคนคือเพื่อนแท้กัน ผมไม่นึกเลย ว่าสุจะทำแบบนี้ได้
ลุงเดี๋ยวก่อน ลุงจะโกรธสุได้ยังไง คนที่สมควรจะโกรธก็คือนนท์เพราะมันไม่ซื่อสัตย์กับลุง
ถ้านนท์ไม่ซื่อสัตย์ คุณก็ยิ่งแย่กว่า เพราะคุณไม่ซื่อสัตย์กับทั้งผมและนนทลีด้วย
ลุงพูดอะไร
รูปพวกนี้ไง มันบอกทุกอย่าง สุไม่เคยแสดงความรู้สึกตัวเองให้ผมรู้เลย แต่สุกลับมาระบายกับรูปพวกนี้สุทำได้ยังไงอ่ะ
แล้วจะให้สุทำยังไงล่ะ ในเมื่อลุงไม่เคยมองสุเลยอะ ลุงจำได้ไหม ว่าสุเป็นคนแรกที่รู้จักลุงอะ แต่พอนางนนท์มันเข้ามา มันก็เข้ามาใกล้ชิดกับลุงแล้วมันก็ได้ลุงไปเป็นแฟนอะ แล้วสุล่ะ สุก็กลายเป็นส่วนเกิน มันไม่คิดบ้างเหรอ ว่าสุเนี่ยเป็นคนพามันให้มารู้จักกับลุงอะ
ผมกับนนท์เนี่ย ไม่เคยคิดว่าสุเป็นส่วนเกินนะ เราเป็นเพื่อนกันนะสุ
มันไม่พอ ได้ยินไหมว่ามันไม่พอ สิ่งที่ลุงสุต้องการก็คือหัวใจลุงได้ยินไหม ใช่ สุรู้ ว่าสุไม่มีวันที่จะได้ลุงไป ถ้านนท์เขายังอยู่ แต่สุก็ยอมที่จะรอ รอเพื่อจะให้ลุงเนี่ยเปิดใจรับสุบ้างอะ
สุ ผมให้สุอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว
ลุง ลุงเห็นไหม ว่านนท์อ่ะ เขาไม่ได้จริงใจกับลุงหรอกนะ แล้วมันไม่สมควรจะเป็นคนรักของลุงด้วย แต่สุ สุไม่เคยที่จะมองคนอื่นเลยอ่ะ สุมีแค่ลุงคนเดียว มีแค่คนเดียว
ฮิสุ ผมให้สุอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้วนะ
อะไรนะ
สุกลับบ้านไปก่อนดีกว่า
ทำไมล่ะ
ป้าสุบอกความจริงกับผมหมดแล้ว สุไม่ได้ถูกบังคับให้แต่งงานกับใคร แล้วสุก็ไม่ได้ถูกป้าทำร้ายมาด้วย สุกล้าทำแบบนี้ได้ยังไง สุยอมเจ็บตัวเพื่อหลอกผม แต่ที่ร้ายกว่านั้น สุใส่ร้ายป้าตัวเองป้าที่เลี้ยงสุมาผมรับไม่ไหวนะสุ ผมว่าสุกลับบ้านไปก่อนเถอะ ถ้ายังเห็นแก่ความเป็นเพื่อนของเราอยู่บ้าง